เห็นหัวตะโขงไหม ตะโขง ตะเข้ ตะโขง <laughs> ไม่ใช่ในน้ำนะบนฟ้า เห็นเขาบอก เอ้ย พายุช่วงเมื่อกี้ แล้วก็มีการเร่งระบายน้ำ แต่น้ำกลับลดลง ที่นี่นะ น้ำลดลง แล้วพ่อทำเครื่องมืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดึงจากตรงนี้เลย อ๋อ เราชักจากตรงนี้เลย ชักแล้วก็ปลาก็จะติดตรงนั้น คืออะไรก็ไม่รู้ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเกิดมา ดึงเล่นไหมล่ะ ได้ยินเสียงเด็กแว้นไหมน่ะ อยู่ไม่ไกลชุมชนมากนะ แต่ว่าแบบธรรมชาติดึงแบบ ตรงนี้คือธรรมชาติแบบสมบูรณ์กล้าพูดเลยว่าหลายๆกว่าหลายๆที่อ่ะ มีสัตว์ที่แบบมันหายากแล้วมันจะอยู่ตามแหล่งที่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เท่านั้น ที่นี่ก็มีหลายชนิดเลย พวกกระปอมบิน พวก แย้พวกอะไรที่มัน แมวลายเสือแต่ก่อนก็อยู่นี่รังมันก็อยู่นี่ แมวลายเสือ น่าจะมีลูกด้วยมั้งก่อนน้ำมันท่วม นะปลาสลิดอ่ะ ผมชอบมากเลยทอดปลาสลิดอ่ะแต่ก่อนอ่ะปลาสลิดอ่ะ โห มันต้องไปซื้อที่เขาเลี้ยงตามบ่อใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้หากินได้นะแถวเนี้ยไม่รู้มาจากไหนไม่รู้หลุดจากบ่อหรืออะไรมาขยายพันธุ์ เดี๋ยวนี้มีเยอะแล้วนะ น้ำที่เข้าไปตามทุ่ง ท่วมทุ่งอะไรเขาก็จับมาได้ เดี๋ยวนี้กลับบ้านได้กินทอดปลาสลิด ไม่ใช่ปลาสลิดบ่อนะจากธรรมชาติเลย